ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาปลูกหัวหอมในแก้วน้ำนะครับ ก็ วิธีการทำนะครับ ผมก็จะนำขวดน้ำพลาสติกนะครับ มาผ่าออกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นก้นขวดนะครับ เวลาเติมน้ำเราก็จะเติมแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ อ่าอันนี้เป็นส่วนของฝาขวดนะครับ เราจะเจาะรูแล้วก็ ใส่เศษผ้าเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันดูดน้ำขึ้นมาได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาวางแบบนี้นะครับ เพื่อให้เศษผ้าดูดน้ำขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ดินประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปอกหัวหอมนะครับ แล้วก็จะนำลงไปปลูกนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ดินชุ่มนะครับ เราจะรดน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับ เพราะว่า มันจะมีน้ำขังอยู่ที่ก้นขวดนะครับ ก็เศษผ้ามันจะดูดน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำให้เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ ก็เรามาลงมือปลูกกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกให้เราเติมน้ำลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ ทำการใส่ดินลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำหัวหอมที่เราฝานเอาไว้แล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลงไปปลูกนะครับ กดลงไปสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครับ จากนั้นก็ให้เรานำไปตั้งในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ ก็ให้เราสังเกตดินนะครับ ว่าดินแห้งหรือยังนะครับ ถ้าดินมันแห้งมากนะครับ เราก็รดน้ำลงไปสักหน่อยนึงนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็จะไม่ต้องรดนะครับ เพราะว่าสังเกต ว่ามันจะมีน้ำอยู่ข้างใต้นะครับ มันก็จะดูดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำให้ดินของเราอะชุ่มชื้นอยู่เสมอนะครับ เราก็จะไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามสัปดาห์แล้วนะครับ ต้นหอมของเราก็งอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาทำคลิปลงอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ